ครับเพื่อนๆมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตามล่าเป็นปลานิลนะครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของการล่ากลางคืนนะครับ พอดำไหลลงมาเราก็ได้มาเจอเป็นปลาชะโดนะครับเดี๋ยวเอาเป็นชะโดเอาดีบ่ครับโอ้บ่เอาดีกว่าครับเอาเป็นปลานิลดีกว่าค่อยๆขยับเข้าไป เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานิลไซส์สวยครับ นี่ครับเราดำไหลไปเรื่อยๆนะครับ ดำสาดไฟไป นี่นี่ครับนี่นี่นี่ขยับเข้าไป ซัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็น อ่างภูชนนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นี่อู้ชะโดตัวนี้มันมาจากไสพี่น้องผมอู้ใส่สวยครับตัวนี้น่าจะมีสองถึงสามโลครับ นี่นี่เหมือนกับมันหมุนตมขึ้นมาเลยนะครับขีดตมเต็มหัวเลย นี่เฮากะมาตามลาปะนินเฮาบ่เอาดอกครับ นี่ผมก็ได้ค่อยๆไหลไปนี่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  ขยับเข้าไปเรียบร้อยครับ ปลานิลอ่างนี่ค่อนข้างที่จะถือว่าหลายนะครับ ดำเจอเกือบทุกอึดนะครับปลานิล นี่ครับนี่ตัวนึงครับนี่เรียบร้อยครับ การการดำของเฮาก็จะดำไหลเป็นหลักนะครับค่อยๆไหลไป ตาดไฟไปตามพื้นนะครับจุดที่ผมอยู่ก็จะเป็นกลางอ่างเลยนะครับนี่อู้ปลายังพี่น้องผม อู้ปลาคอปลาคอเวิร์นปลาชะโดครับนี่เรียบร้อยครับ ปลาคอเนี่ยก็เป็นปลาเนื้อดีอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับค่อยๆไล่ไป ตัวใดที่เราบ่ต้องการเราก็บ่เอานะครับนี่ครับเป็นปลานิลนะครับใส่สวยเลยตัวนี้ ค่อยๆไหลไปครับนี่มาเจอปลานิลตัวนี้ใส่ยังน้อยครับเดี๋ยวขอปล่อยเขาไปก่อนนะครับ
ว้าพันเดียวกับว่าธรรมดาเลยว่ะ
ปลายังว่าหลายจ้ะ ปลาน้อยไหมปลาถั่ว
พ่อปลาคอเนี่ยตัวยิงมาทันนะ กับปลานิ่นไง ใส่แบบโลกลัวเลยล่ะตัวเลย เห็นแล้ว เห็นแล้วผู้ภาพผู้ภาพไป
ปวดที่คุณว่าไว้
นึกว่าว่ามันปลา หมุดน้ำหัวไปซะรู้ปวดหัว
เออ
บ่กล้าหมุด
ลูกปลาพัดปลา โอ้ยยังวะเนี่ย
โอ้
โอ
อ่า
้ ย
หอบมานำ
ลูกปลาพันปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ได้อยู่ พุทธพ่วง
โอ้ยหลายปวด
นี่ครับ
อันไปยิ่งซุ่มเลย
ผลงาน
เอากองไว้
มันขึ้นขานคนละ
เป็นจังไหน
โอ้ตัวใหญ่แต่
พ่อทำดีไหม
ไหวแล้ว ไหวแล้ว